โอเคครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ วิมลวอช ดอท คอม อีกเหมือนเดิมนะครับผม ผมก็บอสนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนาฬิกาที่น่าสนใจมากๆอีกเรือนหนึ่งเลยครับสำหรับเรือนนี้เนาะ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ วันที่หนึ่งเนาะ หรือว่าวันที่สอง เขาก็ จะเปิดขายทั่วประเทศแล้วครับสำหรับนาฬิการุ่นอ่า Limited ตัวใหม่ของ SEIKO นะครับ ฉลามวาฬนะครับ ก็ ZIMBE อย่างที่เราแบบ เห็นข่าวหรือว่าเห็นกระแสมันมาตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ขายแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ได้มาแล้วนะครับผมแล้ววันเนี้ยผมก็จะเอาให้เพื่อนๆได้ดูกันไปพร้อมๆกันเลยว่า มันเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง นะครับ วันนี้ก็เริ่มตั้งแต่เปิดกล่องเหมือนเดิมเลยครับ ก็ ตอนแรกเลยครับ ก็จะได้กล่องมาแบบนี้เนาะมันเป็นกล่องแบบกระดาษ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่า เอส อาร์ พี เอ หนึ่งหนึ่งเก้า นี่ก็คือเป็นรุ่นของ ZIMBE เนาะเป็น Limited ตัวใหม่เนาะก็คือเป็นเป็นเป็นหมายเลขนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนแปด แปดเก้าสองทับหนึ่งสองเก้าเก้าเนี่ยก็คือมีทั้งหมด หนึ่งสองเก้าเก้า ทำไมต้อง หนึ่งสองเก้าเก้า ก็คอนเซปต์ ฉลามวาฬเนาะความยาวอะไรเงี้ยความยาวของมันอะไรเงี้ยครับ เขาเขาว่าอย่างนั้นเนาะแล้วแปดสองเก้าก็ เอ้ยแปดเก้าสองก็เป็น หมายเลขของเรือนนี้นะครับ ก็จะบอกอยู่ตรงมุมมุมล่างเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเปิดออกมาปุ๊บ บางร้านก็อาจจะไม่ให้กล่องนี้นะ ก็อาจจะเป็นให้กล่องสีขาวนี้ไปเลย แต่ผมอยากให้เห็นแบบตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยว่ามันมายังไงนะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นกล่องสีขาวปกติ นะครับ กล่องใหญ่มาก เลยไม่เห็นทั้งหมดเนาะ ก็ เปิดออกมาข้างในก็จะเป็นกล่องสีดำ นี่ กล่องสีดำนะครับ ก็ สวย ก็มันก็เหมือนปกติแหละครับ กล่อง SEIKO กับกล่องกระดาษสีดำใหญ่ๆเนาะ แต่เรามาดูข้างในกันต่อ พอเปิดมาปุ๊บ นี่ จะเจอกล่องหนังเลย กล่องคล้ายๆเป็นผิวแบบหนังนะเนาะ อย่างนี้เลยนะครับ ยกขึ้นมานิดนึงก็จะเห็นแบบเครื่องหมาย Prospex และด้านล่างก็จะมีช่องใส่คู่มือนะครับ แล้วก็ การ์ดเนาะ ใบรับประกันเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ยกกล่องออกมาอย่างนี้ ดึงออกมาเราก็จะเห็นด้านล่างเนาะ ก็จะมีคู่มือ ตัวนี้เป็นคู่มือของเครื่องเนาะ ครับผม ตัวนี้ก็เป็นแน่นอนเป็น สี่ อาร์ นะครับ ก็นี่นะครับ อันนี้ก็คือใบรับประกันนะ ทุกคนหรือว่าใครก็ตามที่ซื้อนาฬิกา SEIKO นะครับ โดยเฉพาะ Limited Edition นะครับ ต้องสังเกตใบรับประกันให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะลงเครื่องว่า สี่ อาร์ สามหก ก็คือหมายหมายเลขเครื่องของ ZIMBE ตัวนี้เนาะ แล้วก็หมายเลข serial แปดเก้าสอง ตัวนี้ต้องตรงกับตัวเรือนนาฬิกานะครับ นะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูเนาะเวลาซื้อเนาะ หมายเลขประกันต้องตรงกับเครื่องนะครับ แล้วก็ หนึ่งศูนย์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  ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลขร้านค้า แต่ว่าถ้าเป็นตัว Limited เนี่ย มันจะปล่อยออกมาเลขนี้เท่าเหมือนกันทั่วประเทศ หมายถึงว่าโดยปกติแล้วอ่ะ ไอหมายเลขใบประกันตรงนี้มันจะไม่ไม่ซ้ำกันนะ มันจะแต่ละร้านเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น Limited ทุกรุ่นนะ มันจะเป็นเลขนี้เดียวกันหมดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจเนาะ ตัวเลขข้างหลังก็จะบ่งบอกว่าเป็น ZIMBE ตัวนี้ก็เป็นหมายเลขเครื่องนะครับ ก็มันอยู่ด้านหลังอย่างเงี้ยแหละเนาะ แล้วก็มันก็จะมี ตัวนี้บอกไปแล้วเนาะ คู่มือเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้า ตอนนี้ SEIKO ไม่ได้แถมผ้าให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นไหนนะ แต่ถ้าเกิดซื้อที่ผม หรือว่าเป็นเป็นลูกค้ากับผม เขาก็จะรู้ดีว่าผมจะแถมผ้าให้ ให้ทุกเรือนสำหรับนาฬิกา SEIKO นะครับ ถ้าเกิดยังไงก็ดูดูไว้ก็ได้ครับผม เพราะว่าถ้าซื้อที่ผมก็สบายใจหน่อย เราเล่นก็คือแค่ได้ผ้าเอง สมมุติใครอยากเอาผ้าอื่นเช็ดก็ไม่มีปัญหาเนาะ แต่ว่าของผมก็จะแถมเป็นผ้า SEIKO ให้นะครับ โอเค เรามาดูด้านในนาฬิกากันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บกล่องตัวนี้เนาะ ตัวนี้ไม่มีอะไรละ ก็เป็นกล่องอย่างเงี้ยเนาะธรรมดา โอเค เปิดกล่องกันเลย นี่ ด้านกล่องข้างในนาฬิกานะครับ ก็เปิดมาปุ๊บ ก็จะเป็นกล่องหนัง มันจะเป็นคล้ายๆกำมะหยี่สีเทาอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่า ZIMBE ตัวนี้จะเป็นอ่าฉลามวาฬ แล้วก็มีลูกปลาสามตัวเนาะ แล้วก็ Limited Edition กล่องค่อนข้างสวยมากๆ สวยสวยเลย ก็อย่างที่ปกติเนาะ ก็ Limited เขาก็จะแถมอะไรให้บ้างนิดหน่อย ก็คราวนี้ก็เป็นเป็นสายเหมือนเดิม สายก็สำหรับคนที่แบบอยากเปลี่ยนสายเป็นสายซิลิโคนเนาะ ก็จะเป็นซิลิโคนสีเดียวกับกล่องเลย ก็เป็นออกสีเทาเนาะ เทาขุ่นๆ ตัวนี้นิ่มมากนะครับ ใส่ปุ๊บรับรองว่าใส่สบาย เหมาะกับคนที่เหงื่อเยอะๆเนาะ เขาก็จะมีมีให้เลยเนาะ ก็คือสวยเลย ตัวนี้นะ สวยมาก นี่ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เรามาดูตรงนาฬิกานะครับ ก็นาฬิกาตรงนี้แหละ เราเราเรารอกันตรงนี้แหละ นี่ดูใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวผมจะเอานี้ออกให้ก่อน เนาะไล่ไปตั้งแต่จุดทีละจุดเลยแล้วกันเนาะ เม็ดมะยมนะครับ ดูตั้งแต่ขอบนอกเข้าไปเนาะ เม็ดมะยมเป็นเม็ดมะยมแบบขุ่นนะครับ ขุ่นแบบ สีเทาขุ่นๆเลยเนาะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ ออกขุ่นๆ ส่วนตัวเรือนเนี่ยจะเป็นขุ่น ตรงนี้ขุ่น ขุ่นหมดเลย แต่ว่าพอเรามาดูด้านข้างปุ๊บ มันจะ มันจะเงา ใช่ ผมคิดว่ามันน่าจะแบบทำให้แบบเหมือนฉลามวาฬอะ ข้างบนต้องแบบขุ่นๆหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ด้านใต้ก็จะเป็นแบบ เป็นแบบใสเลยอะไรเงี้ย น่า น่าจะเป็นแบบนั้นนะที่ผมคิดเองนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ <laughs> แล้วก็ ที่เห็นชัดๆเลยนะว่าเข็มวินาทีนะครับ เป็นสีส้ม แล้วก็ขอบนี้ก็เป็นสีส้มนะครับ ส่วน ตำแหน่งวันวันที่ก็จะโชว์ที่ตำแหน่ง สามนาฬิกานะครับ ตรงขีดสามนี่ก็จะเป็นวันเนาะ วันพุธ แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เนาะ จะเป็น จะเป็นเลขอย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือว่า เดี๋ยวผมหมุนนี้ให้มันออกไปไกลๆก่อนนี่ ก็แน่นอนครับ มันเขียนว่า Diver สองร้อย เมตร แน่นอนมันเป็นเม็ดเกลียวแน่นอนอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้เวลาจะตั้งวันวันที่เนาะ ให้ดึง ให้ดึงเกลียวคลายเกลียวออกมาเนาะ ทวนเข็มนะครับ เวลาคลายเนาะ แล้วมันก็จะออกมาอย่างนี้ ถ้าเกิดเราดึงล็อกล็อกแรกก็จะเป็นตั้ง วันนะ แล้วถ้าหมุนอีก อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นวันที่อย่างเงี้ยนะครับ เนาะ แล้วก็ดึงอีก อีกล็อกหนึ่งคือล็อกที่สองก็จะเป็นตั้งเข็ม นะครับ ก็ปกติเลยนาฬิกาทั่วไปเนาะ อืม โอเค ตัวนี้ก็สามารถขึ้นลานด้วยมือได้เนาะ เนี่ย กดเข้าไปสุดนะครับ แล้วก็อย่า อย่าเพิ่งขันเกลียวเข้าไปเนาะ อย่างนี้ก็จะเป็นหมุนลาน เพื่อนๆต้องลองเร่งเสียงดังๆนะครับ มันจะได้ยินเสียงลานเนาะ อ่า โอเค แล้วก็เราก็กดเข้าไปแล้วก็หมุนไปด้วย มันก็จะ เป็นการล็อก ล็อกเกลียว ล็อกแล้วมันจะแน่นนะครับ มันจะหมุน หมุน หมุน หมุนไม่ได้เลย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของพวก ไดเวอร์ สองร้อย เมตรขึ้นไปนะครับ ก็ดูจากหน้าปัดก็เห็นชัดๆเลยครับ เขียนเป็นตัวหนังสือสีส้มเนาะ Limited Edition เนาะ อื ตัวนี้ดูดูถ้าดูแบบผ่านๆก็จะดูเหมือนแบบ รุ่นเต่าอะที่ที่เพิ่งออกออกมาเนาะเต่าทอง เป๊ปซี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเต่าดำอะไรเงี้ย อืมพวกนี้ก็ส่วนรุ่นเต่าก็จะขายดีเหมือนกันเห็นว่าเต่าดำนี่ก็ขาดไปละ ตอนนี้เขากำลังมาเก็บเต่าเป๊ปซี่กันก็ก็จะเริ่มขาดละเนาะ ตอนนี้ที่จะมีอยู่ก็จะเป็นเต่าฟ้าเนาะสายสแตนเลสเต่าฟ้าแล้วก็อาจจะเป็นเต่าทองอาจจะมีบางที่อยู่นะครับยังไงลองลองถามราคาดูก่อนได้นะครับ ทางร้านผมก็ยังเหลืออยู่นะครับเต่าทองกับเต่าฟ้าเนี่ยครับ ยังมีอยู่เนาะยังไงลองดูได้ตามลิงก์ด้านล่างเนาะถ้าเกิดสนใจรุ่นเต่า ตัวนี้ก็เป็นบันที่ขยายเหมือนกัน เนาะ ก็ เรียบๆเท่ดีผมว่า ใครแบบชอบแบบสไตล์ limited แบบไม่หวือหวาหน่อยไม่สีไม่สีสดนะผมผมแนะนำรุ่นนี้เลยเนาะ ก็เรียบๆใส่แบบลุยๆอะประมาณนั้น ส่วนสายก็จะเป็นสายแบบ สอง step เนาะกดแล้วก็บีบอย่างนี้ นะครับ เรามาดูด้านหลังนาฬิกากันเถอะ เป็นฝาหลังทึบนะครับ เขียนว่า Limited Edition ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยรุ่นเนี่ยจะมีเป็นรูปปลาวาฬด้วย อย่างนี้เลยเห็นไหม ไอไอตัวเลขนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เป็นหมายเลขอ่าหมายเลขของของร้านผมเนาะผมมาติดเองไม่เกี่ยว เวลาผมขายผมก็จะดึงเลขนี้ออกเนาะไม่ต้องกังวลเนาะไม่เกี่ยวไม่ไม่มีทุกที่นะครับ แล้วก็ Prospex ที่สำคัญก็คือให้ดูหมายเลข serial นะครับ ให้ตรงกับการ์ด แล้วก็ตรงกับกล่องด้วยนะครับ เวลาเราซื้อเนาะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเนาะ เห็นไหมครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง ทับ หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะ สี่ อาร์ สาม หก ก็จะเห็นตรงนี้เขียน สี่ อาร์ สาม หก ขีด ศูนย์ ห้า ดี โอ โอ เนาะ ตัวนี้แน่นอนครับ กระจกเป็น sapphire sapphire แน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดเป็น sapphire ส่วนใหญ่ของรุ่นของ SEIKO เนาะ มันจะเขียนติดฝาหลังไว้ว่าเป็นกระจกแบบ sapphire เนี่ยครับ sapphire crystal นะครับ นี่นี่คือด้านหลังเนาะ ก็ เหมาะเลยครับ เหมาะกับคนที่แบบแขนไม่ใหญ่มาก จนถึงแขนใหญ่ สามารถใส่ได้ ตัวนี้ผมว่า น่าเก็บมากๆ เพราะว่า limited ทุกตัวเนี่ยที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ที่ผ่านมาเนาะ ก็จะไม่มีการทำตลาดแบบ แบบออกมารุนแรงแบบก่อนที่จะวางขายขนาดนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นมินิกีเนาะที่ผ่านมา ก็ยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ แต่ครั้งเนี้ยก็แบบจ้างพรีเซนเตอร์เลย แล้วก็ทำเป็นแบบคลิปวิดีโอ แล้วก็ทำเป็นแบบการเดินทางหาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมว่ามันก็ดีเลยนะ ดีเลยแหละ แบบช่วยแบบช่วยดัน SEIKO ให้แบบ ยังไงอะ ให้คนมาสนใจมากขึ้นอะ ผมว่า work เลยแหละ ตัวนี้เนาะ โฆษณาตัวนี้ มันเหมาะกับ character แบบ อ่า แบบพรีเซนเตอร์เลยผมว่า อืม เหมาะแบบลุยๆ ชอบค้นหา อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งแบบ เอ่อ คนเล่นดำน้ำอะไรด้วยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดได้ตัวนี้ไปก็ถือว่าแบบ อืม โอเคแล้วล่ะ มันก็ทำมาเพื่อสิ่งนี้แหละ ดำน้ำมันเนาะ ใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นพรายน้ำนะครับ ว่าไอ้ตัวเนี้ย ตอนอยู่ในมืดอะ ตอนอยู่ที่มืดอะ หรือว่าเราดำอยู่ในน้ำลึกๆอะ มันจะเป็นยังไงเนาะ ได้เลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ นี่นะครับ โอ้โห ผมบอกได้เลยครับว่ารุ่นนี้แบบสว่างมากๆ Lumibrite ของเขานะครับ อืม อันนี้ขนาดห้องผมแบบมีแสงสามารถส่องได้หนึ่งช่องเนาะ ก็ยังเห็นชัดขนาดนี้แล้วเนาะ ถ้าเกิดเราไปดำน้ำลึกๆ หรือว่าในที่มืดอย่างโรงหนังหรือว่าอะไรเนี่ยครับ ข้อมือของคุณนี่รับรองแบบเด่นแน่นอน ชัดมากๆ อืม ใช่ ชัดสุดๆ สังเกตเนาะ ตรงตำแหน่ง สามนาฬิกา เราจะไม่เห็นตรงเป็น Lumibrite หรือว่าเป็นพรายน้ำที่สว่างขึ้นมาเนาะ ก็ ใช่ เพราะมันเป็นวันที่ไง อืม ตัวนี้ก็คือ แจ่มมาก แต่เข็มวินาทีเราไม่เห็นนะ เนาะ เข็ม เข็มวินาทีเราจะไม่เห็น อืม แต่ว่าจะมีจุดข้างบนนี้เราจะเห็นเนาะ ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาจะมีจุดข้างบน นะครับ เข็มวินาทีที่ไม่เห็นนะ มันก็จะไม่เห็นเป็นแบบส้มๆเล็กๆเนาะ แต่ว่ามันจะเห็นเป็นแบบจุดจุดจุดเนี่ยเห็นไหม มันจะมีจุดตรงนี้ค่อยๆวิ่งไปเห็นไหมครับ เป็นจุดกลมๆนะ อืม โอเคเลยอะผมว่า เนาะ เดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อนเนาะ โอเคนะครับ ก็ เมื่อกี้ก็จะเป็น Limited เนาะ เอ้ย ตัวนี้แหละ แต่ว่าอยู่ในที่มืดเนาะ หรือว่าอยู่ใน อยู่ในน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สมมุติเราไปใช้งานในน้ำ ก็จะเห็นชัดมากๆ อย่างที่ อย่างที่ดูไปนะครับ ครับ ก็ วันนี้เนาะ ก็ผมก็จะแนะนำรุ่นนี้แบบประมาณนี้ละกันนะครับ อืม ผมพูดในแนวของคนที่เขาชอบนาฬิกาสะสมนาฬิกานะครับ ก็รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งแหละที่แบบ ยังไงอะ ต้องมีไว้ครอบครองอะ เพราะว่า รุ่นเนี่ย ตอนนี้นะ ตอนนี้ผมได้ยินมาว่านะ ก็ เปิดตัวเนาะ สองหมื่นสามพันหกร้อย หรือว่า เก้าร้อย เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณ สองหมื่นสี่พัน เนี่ยเนาะก็ตอนนี้ก็ขยับไปเป็น สองหมื่นห้าพัน ละ เพราะว่าจากที่มันแบบมันมันไม่สามารถส่งได้ทั่วประเทศจริงๆอ่ะไม่ไม่มีทุกร้านนะครับที่เขาจะสั่งอ่ะ หรือว่าร้านนั้นอ่ะก็คือแบบอาจจะมีแค่ตัวสองตัวเนาะอย่างในห้างอ่ะผมไปดูมาเมื่อวานก็มีแค่สามตัวอะไรเงี้ย อืมซึ่งซึ่งซึ่งก็ขายหมดแล้ว ก็ผมว่าตัวนี้แหละถ้าใครสนใจจริงๆหรือว่าชอบสะสมจริงๆอ่ะ หรือว่าชอบแบบ เทรดอ่ะแบบแลกเปลี่ยนนาฬิกาซื้อขายนาฬิกาเงี้ย เขาก็จะซื้อกันไว้ตอนช่วงนี้แหละเพราะเขารู้แหละว่าแบบพวก limited พวกเนี้ยว่า ถ้าเกิดจะซื้อนาฬิกาช่วงช่วงที่ถูกของ limited ก็คือช่วงที่มันเปิดตัว เราสามารถต่อรองกับร้านค้าได้เนาะสำสำหรับบางรุ่นเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้คงคงจะต่อรองยากเพราะว่ามันมัน มันไม่ค่อยมีเนาะแล้วก็ ก็ยังไงก็ลองก็ต้องลองดูกันผมว่าถ้าซื้อราคาเต็มแล้วก็ เก็บไว้อย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้ใบใบประกันแบบแทบไม่เปื้อนอะไรเงี้ย ไม่ได้ใช้เลยนะแล้วเอามาขายอีกทีหนึ่งสมมุติเราเก็บไว้เงี้ยหกเดือนเงี้ยครับปีนึงเงี้ยครับเอามาขายอ่ะผมผมพูดกล้าพูดเลยว่าสอง สองหมื่นห้าสมมุติเนาะเราซื้อมาสองหมื่นห้าเราก็ยังขายได้สองหมื่นห้าแหละ อืม แต่ผมคิดว่าไม่ใช่เราสองหมื่นห้าแน่นอนแหละเพราะว่าตอนนี้เนาะขนาดผมผมเปิดร้านแล้วผมทำเว็บไซต์ร้านใช่ไหมครับแล้วก็ ผมก็ยังไม่มีรูปนาฬิการุ่นนี้เลยนะอยู่อยู่ใน อยู่ในเว็บไซต์อ่ะก็ยังมีคนมาสอบถามจากต่างประเทศนะสอบถามว่า ZIMBE มาหรือยังราคาเท่าไหร่ ผมก็ไม่กล้าตอบเขาว่ามีไหมราคาเท่าไหร่เพราะว่าตัวนี้มันมีแค่ประเทศไทยนะถ้าผมรู้สึก อืมผมว่ารุ่นเนี้ยฮิตมากๆเลย ถ้าใครแบบเออสนใจชอบจริงอ่ะ จัดเลยครับไม่ต้องรอเลยช่วงนี้เท่านั้นแหละที่ต้องจัด นะครับก็ ผมก็ฝาก ZIMBE ไว้ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็รายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆราคาส่วนลดหรือว่าอะไรเงี้ยลองดูด้านล่างแล้วก็ ใครอยากมีนาฬิกาส่งซ่อมที่อยู่ต่างจังหวัดอยากส่งซ่อมให้ร้านผมก็ตามลิงก์ด้านล่างเหมือนกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ wimol watch dot com ก็ผมบอสก็ขอบคุณ แล้วก็ที่ติดตามจนจบนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม